เต็มเต็มพายุเข้าเต็มเต็ม
อันนี้มันไม่ใช่ตัวพายุนะ
เหรอ
เป็นแค่ตัวดึงมันเฉยๆนะ
อ๋อตัวหาง
เออ
หางเลข
หาง คือพายุจริงๆมันอยู่ไต้หวันพูดนะตอนนี้นะ มันกำลังถล่มไต้หวันอยู่แต่มันแรง มันสามารถดึงเอาเมฆเอาอากาศอยู่
บรรยากาศอย่างนี้เนี่ยขับรถลำบากนะ
ฝั่งทะเลอันดามันนี่อ่าวเบงกอลนี่
ไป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 
ไปหามันอยู่ไต้หวันพูดนะ เราเลย พอดีทางผ่านมัน ทางผ่านที่มันดึงเอาอากาศตัวนั้นนะ ไอตัวพายุอันนี้อีกสักวันสองวันนู่นมันถึงเราถึงจะเจอ
น้ำน้ำ
ประเทศไทยนี้พายุเข้าหนักที่สุดคือวันที่25จะรับเต็มๆเลย วันนี้เพิ่ง23อีก2 วัน นั่นคือตัวพายุ หัวมันเลยแหละ ที่จะได้รับ
ดูน้ำมันไหลมา
น้ำแรง
ตรงนั้นน่ะมันไม่ถลายลงมาอีกแล้วเหรอ
จักแล้ว
ดูดินโคลน ว้าวน้ำเต็ม ดินถลายลงมา
เริ่มแล้ว
อืม
แต่ว่าน้ำมันก็เพิ่งลงมาไม่กี่
ว้าว
นั่นมานี่แล้ว มันไม่ได้มาแต่นั่น
อืม
จะมีผลนะก็ต้องพูดละ4 ทุ่ม 5 ทุ่มไปพูดละ
อือฮึ น้ำมันลงจากข้างบนลงมาข้างล่างเนาะพ่อเนาะ
อิ่มน้ำอิ่มดินอิ่มน้ำดิน
ดินมันไม่อุ้มน้ำ
ตอนนี้มันกำลัง อยู่ในช่วงที่ฝนกำลังลงอยู่ น้ำกำลังลง คาดว่ายังคงไม่มีที่ใดที่จะมีปัญหาหรอก ถ้ามันอย่างนี้อีกสัก 2-3 ชั่วโมงไป 3-4 ชั่วโมง ก็ต้องมีที่ใดที่หนึ่งนะดินสไลด์ ไม้ล้มอย่างนั้น <coughs>
ใครว่าไม่แรงขาวเผือก
แดดบอกให้มานำมา ถ้าตกแบบนี้ในฝนหนักแบบนี้เนี่ยมันมองทางยาก พูดไม่ฟังอยู่นี่นะ ทำมือว่าตัวเองเก่งแทบจะไปไม่ได้เลยเป็นมอเตอร์ไซค์ แทบจะได้คลานไปเลย ตัวเองยิ่งขับรถไม่แข็งอยู่แล้ว
ว้า ว น้ำ ขึ้นเยอะเลย แค่นี้ก่อนนะคะ